สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เรามากล่าวถึงแก่นนคร จีพีพี เรือใบไข่มุกกันดีกว่านะครับ แก่นนคร จีพีพี เรือใบไข่มุก รองแชมป์โลกอันดับ 12 รุ่นแบนตัมเวทของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF และล่าสุด เอ็มมานูเอล โรดิเกวซ นักชกชาวเปอร์โตริกัน กลับมาครองแชมป์โลก IBF รุ่นแบนตัมเวทอีกครั้ง ด้วยการชนะคะแนน เมลวิน โลเปซ นักชกชาวนิการากัว อย่างเป็นเอกฉันท์ด้วยคะแนน 120-105 ทั้ง 3 เสียง เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่สหรัฐอเมริกา ส่วนเรียวสุเกะ นิชิดะ ขึ้นเป็นรองแชมป์โลกอันดับ 1 รุ่นแบนตัมเวทของ IBF ด้วยการเอาชนะคะแนน คริสเตียน เมดิน่า นักชกเม็กซิกัน เมื่อ 11 สิงหาคม 2566 ที่ประเทศญี่ปุ่น และทั้งสองคนนี้โรดิเกวซจะพบกับนิชิดะในการชกป้องกันไฟต์บังคับในช่วงปลายปี 66 นี้ ส่วนนักชกของ kiatkreerin โปรโมชั่นก็มีความเกี่ยวข้องกับ 2 นักชกในทางตรงและทางอ้อม นั่นก็คือ เอ็มมานูเอล เคยขึ้นป้องกันแชมป์โลก IBF มาแล้ว และเสียตำแหน่งแชมป์ให้นาโอยะ อิโนเอะ แพ้น็อกในยกที่ 2 ต่อมาแก่นนคร จีพีพี เรือใบไข่มุก ได้ขึ้นชิงแชมป์โลกกับนาโอยะ อิโนเอะ แก่นนคร แพ้น็อกในยกที่ 8 ส่วนเรียวสุเกะ นิชิดะ ขึ้นชกป้องกันแชมป์ WBO เอเชีย ชนะคะแนนส่องแสงลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ปัจจุบันส่องแสงลดรุ่นมาชกในพิกัด 115 ปอนด์ และเป็นแชมป์ IBF แพนแปซิฟิกในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท 115 ปอนด์ มาครองได้เมื่อ 8 สิงหาคม 2566 ส่องแสงชนะคะแนน เอ็ดวอร์ด เฮโน นักชกชาวฟิลิปปินส์ มิสเตอร์แองเจิลแบดก็ขอเชิญแฟนๆมวยมาลุ้นกันครับ กับนักชกดาวรุ่งของไทยในค่าย kiatkreerin โปรโมชั่น ทั้งแก่นนคร จีพีพี เรือใบไข่มุก และส่องแสงลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ให้ได้ขึ้นชิงแชมป์โลก และเป็นแชมป์โลกให้ได้ครับ ขอบคุณครับ